สวัสดีค่ะ แม่แม่
สวัสดีครับ
พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ วันนี้เราตอบคำถามผู้มีบุตรยากกันคำถามข้อที่ 3 นะคะ เป็นคำถามจากคุณแม่ตอกแตกเหมือนเดิม การจี้ถุงน้ำในรังไข่มีผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้างคะโอเค เป็นคำถามที่ดีนะ แต่ครูก้อยเคยให้ข้อมูลเอาไว้เยอะมากแล้ว การจี้ถุงน้ำในรังไข่คือกรณีของผู้หญิงที่เป็นภาวะ PCOS นะคะ PCOS คือ Polycystic Ovary Syndrome นะ เป็นภาวะที่ทำให้ผู้หญิงท้องยากเป็นอันดับหนึ่งนะปัจจุบัน บางเคสเราไม่รู้ว่าเราเป็นภาวะนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีความรุนแรงหลายระดับ คนที่จะรู้ว่าตัวเองเป็น PCOS นะคะ ส่วนใหญ่มักจะมีอาการที่แสดงออกมาชัดเจนในเรื่องของรอบประจำเดือน คือรอบยาวเกินกว่า 35 วัน คือปกติเมนที่ปกติมันจะรอบ 28 วัน คราวนี้ผู้หญิงที่แบบ 35 วันแล้วเมน late ยังไม่มาแล้ว test แล้วก็ไม่ได้ท้องอะค่ะ นั่นแหละกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะ PCOS คือประจำเดือนมันจะไม่ค่อยปกติ ซึ่งลักษณะของ PCOS พวกนี้หนึ่งก็คือดูจากรอบประจำเดือนที่ไม่ปกติ มันจะทำให้การตกไข่เราไม่ปกติ เราจะนับวันไข่ตกเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้ ท้องธรรมชาติค่อนข้างยาก 2 มันจะมีลักษณะของฮอร์โมนเพศชายเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าฮอร์โมนมันไม่ปกตินะคะ จะแสดงออกมาเช่นบางทีหน้ามันเป็นสิว มีหนวด มีขน หน้าแข้งขนอะไรมากกว่าชาวบ้าน ผมร่วงหัวล้าน หรือว่าอ้วนลักษณะอ้วนลงพุงนะคะ แล้วก็ลักษณะที่ 3 นะคะ เมื่อเราไปอัลตราซาวด์รังไข่นะคะ ไปพบคุณหมอแล้วคุณหมออัลตราซาวด์รังไข่ จะเจอถุงน้ำในรังไข่จำนวนมาก พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นไข่จิ๋วๆเล็กๆเยอะๆอะซึ่งจริงๆพวกนี้บางทีมันไม่ใช่ไข่ คือมันมักจะไม่ค่อยมีไข่แดง หรือว่ามักจะไม่มี polar body คือถ้าไข่ที่มันไม่มี polar body เวลามันตกมันจะเป็นไข่อ่อน มันจะไม่ปฏิสนธิ ต่อให้มันปฏิสนธิได้มันก็จะมักจะฝ่อไปเกิดเป็นท้องลม หรือว่าเกิดเป็นการแท้งในไตรมาสแรกเช่นคนที่เป็นลักษณะ PCOS มักจะแท้งได้ง่ายเพราะคุณภาพไข่ไม่สมบูรณ์ไข่ใบเล็ก คราวนี้มีวิธีการรักษา PCOS เนี่ยมันจะมีลักษณะการรักษาหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินยานะยาของผู้ป่วยเบาหวานยาเมทฟอร์มินนะเพราะว่าภาวะ PCOS เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลในเลือดและภาวะการดื้ออินซูลินครูก้อยก็เลยบอกแม่ๆว่างดหวานเด็ดขาดในเพจนี้นะคะ ซึ่งการให้ยาเนี่ยมันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุนะคะ หมายความมันก็ไปกดน้ำตาลในเลือดอยู่บางช่วง แต่ถ้าพฤติกรรมของแม่ปากแม่ไม่ได้กดเลย แม่ยังกินชาไข่มุกกินของหวานกินเบเกอรี่กินขนมเหมือนเดิมแล้วก็มา take ยากดน้ำตาลในเลือดอย่างเงี้ยมันก็สวนทางกันนะมันก็เป็นคนละทางไปคนละทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาจัดการเรื่องของโภชนาการเราด้วย จริงๆแล้วต้องอยู่ที่พฤติกรรมต้องคุมน้ำหนักด้วยยิ่งอ้วนยิ่งเป็น PCOS นะออกกำลังกายด้วย กินอาหารที่มีโภชนาการนะคะ กินพวกโปรตีนสูง กินน้ำมะกรูดเหมือนที่ครูก้อยบอกเพราะน้ำมะกรูดมันจะมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ แล้วก็ quercetin ที่อยู่ในน้ำมะกรูดเนี่ยมันมีงานวิจัยชัดเจนว่ามันสามารถเยียวยา PCOS รวมถึงกินพวก plant based protein นะคะ พวกงาดำ good grain เมล็ดฟักทองอะไรพวกนี้ที่ครูก้อยชอบมา mix กับโปรตีนเฟอร์ตี้อ่ะกินแทนข้าวขาว ซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดน้ำตาล แล้วก็กินพวกวิตามินบำรุงต่างๆนะคะ คราวนี้ไอ้เรื่องของการจี้ถุงน้ำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยแนะนำกันนะคะ ไม่ค่อยแนะนำเลยเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆ คือเป็นการรักษาที่ปลายเหตุมากๆ จริงๆคนที่ส่งผลในทางดีก็มีส่งผลในทางลบก็มีนะคะ การจี้เนี่ยมันต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ อันนี้แม่ก็ต้องรู้ว่าเขาจี้ใช้เลเซอร์จี้ไปจี้ที่มันเป็นถุงน้ำให้มันยุบอะถ้าจี้มีความผิดพลาดมันก็ไปโดนเนื้อไข่บริเวณอื่น มันก็เลยทำให้เนื้อไข่หายไปเลย เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีไข่น้อยทั้งๆที่ควรจะมีไข่มาก จริงๆควรจะใช้วิธีการบำรุงไข่ ให้ไข่ที่มีมากที่มันเป็นใบเล็กๆอ่ะมันเป็นไข่ที่มีคุณภาพทั้งหมดเติบโตทั้งหมดแล้วไปทำเด็กหลอดแก้ว เราก็จะได้เก็บเนื้อไข่เอาไว้มากๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ไข่มากๆ ซึ่งจริงๆข้อดีของคนเป็น PCOS เนี่ยก็คือคุณมีไข่มากแต่ไข่มันใบเล็ก มักจะใช้งานไม่ได้ตามธรรมชาติ ถ้าคุณบำรุงอัดโปรตีนอัดไปให้แน่นๆเนี่ยแล้วเวลากระตุ้นเนี่ยคุณมีไข่ทีนึง30-40 ใบ คุณจะเหนือชาวบ้านเลย ซึ่งการจี้ถุงน้ำเนี่ยปัจจุบันเขาไม่นิยม เพราะว่ามันเป็นการรักษาปลายเหตุ ต่อให้แม่จี้เดือนนี้ เดือนหน้าถุงน้ำก็เป็นอีก ถ้าพฤติกรรมแม่ก็ยังเหมือนเดิม กินหวานเหมือนเดิม ปล่อยตัวเองอ้วนเหมือนเดิม นอนดึกให้ฮอร์โมนเพี้ยน ถุงน้ำมันก็มาอีก เพราะว่าการที่จะเป็นถุงน้ำในรังไข่มันมาจากฮอร์โมนที่ไม่สมดุลแล้วก็พฤติกรรมอาหารการกิน จริงๆ ถ้าเป็นครูก้อยครูก้อยจะไม่แนะนำเลยให้เกิดการจี้ถุงน้ำนะมันไม่คุ้มอ่ะครูก้อยว่าใช้วิธีอื่นดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ